อ่า ย้ำเท้าลูก อ่าย้ำเท้าค่ะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า
ทำตามป้าครูลูก
ออกกำลังกัน
อ่า
รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
ยีราฟ
ยาวยาว
ยีราฟยีราฟ
ยาวยาว ยาวยาว พวกเรา สู้สู้
สอนเด็กๆเกี่ยวกับ ร่างกายของเรานะคะ ร่างกายของเรา มีไว้ทำอะไรบ้างนะคะร่างกายของเราชื่ออะไรหน้าที่ทำอะไรนะคะร่างกายของเราก็จะมีส่วนประกอบร่างกายของเราก็จะมีส่วนประกอบต่างๆใช่ไหมลูกอย่างนี้เขาเรียกอะไรลูก
ลูกตา
ลูกตามีตาใช่ไหมคะอันนี้ล่ะคะเขาเรียกว่าจมูกปากอ่า หู
หู
อันนี้ล่ะคะ
หัว
หัว อันนี้ล่ะคะ
แข
แข
น
นน้องไหมตอบแล้วลูกนี่ล่ะคะ
มือ
มือใช่ไหมลูกอ่าอันนี้ล่ะคะ
เอ
เอวอู้เก่งจังนี่ล่ะคะ
ขา
ขา ส่วนนี้ล่ะคะ
เท้า
เท้าโอเคตบมือตัวเองหน่อยตบมือค่ะ อ่ะต่อไปคุณครูจะบอกบอกถามต่อนะคะว่าอ่ะตาเรามีไว้ทำ ทำอะไรเอ่ยตาเรามีไว้
ดู
ไว้ดู หูล่ะคะหู
ไว้ฟัง
เอาไว้ฟังฟังเสียงอะไรลูก ฟังเสียงรถเสียงพัดลมเสียงอะไรได้อีกคะ
เสียงเพลง
เสียงเพลงอ่ะเสียงเพลงเสียงอะไรอีกลูกหูไว้ฟังอะไรได้อีก เสียงติ๊กตอกติ๊กตอกหูเอาไว้ฟังเสียงอะไรอีกอะ
เสียง
เสียงเครื่องบินเสียงรถเสียงเรือเสียงคุณแม่พูดใช่ไหมคะอ่ะต่อไปเก่งมากลูก ต่อไปตาไว้ดูหูไว้ฟัง จมูกล่ะคะ จมูกมีไว้ หน้าที่ของจมูกมีไว้ ไหนลองทำดิลูก
ดม
ดมกลิ่น กลิ่นอะไรล่ะ กลิ่นของดอกไม้ กลิ่นของอะไรอีก อิ๊ะ กลิ่นอะไรไม่ไหม้อ่ะ อืม อะไรมันไหม้ป่ะ โอ้ยหอมจัง ใช่ไหมคะ กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นใช่ไหม จมูกเอาไว้ดมกลิ่นใช่ไหมลูก ต่อไปปากเอาไว้ทำไมปาก
เอาเอาไว้กินข้าว
เอาไว้ทานข้าว กินข้าวทานข้าวใช่ไหมลูก ปากก็เอาไว้พูด เอาไว้ร้องเพลงต่างๆ ร้องเพลงได้ไหมลูก ปากร้องเพลงได้ไหมคะ น้องไหม ได้ค่ะ โอ้ ปากเอาไว้พูด ปากเอาไว้ อ่า แล้วต่อไป ตาแล้ว หูแล้ว จมูกแล้ว ปากแล้วล่ะ เอาเราคุณเราต้องมีผม ถ้าไม่มีผมเป็นยังไงอะคะ สวยไหมลูก
สวย
หัวมันล้านนี่สวยไหม
สวย
หัวล้านสมมุติเราไม่มีผมมันสวยไหมลูก ไม่สวย ขี้เร คนขี้เรคนไม่สวยใช่ไหมคะ อืม ผมไม่มี แล้ว แล้วเด็กๆมีผมไหมลูก ไหนลองจับผมให้คุณครูดูสิคะ อ๋อ ผมเราสีอะไรคะ สีอะไรคะ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล โอ้โห เหมือนฝรั่งเลย น้องใหม่ผมสีอะไรลูก ของน้องใหม่ผมสีอะไรคะ โอ้ แสดงว่าหนูมีผมสีน้ำตาล น้องใหม่ล่ะคะ สีดำหรือสีน้ำตาลดี
เออ
สีอะไรคะ สีดำ เหมือนครูรู้เลย
เป็นสีด
สีดำ แล้วคุณครูผมยาวหรือผมสั้น
สั้น
ผมยาว อย่างนี้เขาเรียกคนผมยาว ส่วนน้องน้ำแข็งผมสั้น น้องใหม่ก็ผมสั้นเหมือนกันเลย หันมองสิลูกหันดูผมตัวเองสิเอาดูผมเพื่อนดูผมของเพื่อน อ่า แล้วมาดูของตัวเองไหนดูของเพื่อนสลับกันดู แสดงว่าหนูเป็นคนผมสั้นไม่เหมือนครูรู้นะครูรู้ผมยาวนะคะ สองสามนี่คือผม นี่คือหน้าผาก นี่คือปาก นี่คือลูกตา นี่คือขา นี่คือหัวไหล่ ที่ยื่นออกไปเขาเรียกว่าแขน ที่เป็นเป็นเขาเรียกสะโพก เอาไว้ยกแซมบะแซมบะ ได้ไหมลูก ได้ไหมคะ เก่งกับตัวเองหน่อย ให้น้องไหมกับน้องเข็งหยิบภาพตาออกมาลูก ไหนภาพตาหยิบภาพตาออกมาวางข้างๆ น้องไหมวางฝั่งนี้ อ่า น้องเข็งวางฝั่งนี้ ภาพตาลูกตา เก่งค่ะ ต่อไปจมูก จมูกค่ะ หาลูกสังเกตวางอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า ภาพจมูก วางนะคะจมูกวางให้ตรงต่อไปจะเป็นปากค่ะหาภาพปากค่ะปากอยู่ไหนคะ เก่งค่ะต่อไปใบหูค่ะใบหู หาภาพใบหูลูก หูเรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งใบหูค่ะใบหูน้องใหม่ใบหูลูกใบหู ใบหูค่ะใบหูใช่ไหมคะเอาวางเลยค่ะไปเก่งมากใช้ได้เยี่ยมอ่ะต่อไปสุดท้ายเลยภาพมือหามือสิลูกมือหาไหมลูก โอ้เก่งมากอ่ะต่อไป เอาเรียงให้คุณครูดูหน่อยเอาเรียงให้คุณครูดูหน่อยตา ตาจมูกต่ออย่างนี้เลยลูก ปากปากอยู่ไหนคะเอาวางอ่ะ
อนุ
หู
อนุ
ค่ะเดี๋ยว มือ โอเคไหมวางใหม่ก็ได้อ่ะเอาวางตา เอาวางตาหยิบภาพตาวางเลยลูก ตาจมูกเอาจมูกมาต่อกับตาเลยลูกจมูกต่อกับตาเก่งมากค่ะต่อไปจะเป็นปาก หยิบปากไปต่อกับจมูก อ่าน้ำแข็งหยิบปากต่อกับจมูก เก่งมากลูกต่อไปหยิบใบหู หยิบภาพใบหู ไปต่อกับปากเก่งมากอ่ะสุดท้ายภาพอะไรลูก
อืม
มือเก่งค่ะเอาปรบมือตัวเองหน่อยเดี๋ยวคุณนุ้ให้จับจับคู่ตาเหมือนกันไหมคะเหมือนกันไหมลูกตาเหมือนกันนะจับคู่จมูกจมูกได้ไหมคะอ่ะจับคู่ปาก
เหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวนี้มาจับคู่ใบหู ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเอาสุดท้ายจับคู่ คู่อะไรเอ่ย
มือ
อ๋อปรบมือหน่อยค่ะ เด็กๆฟังนะครูต้องสั่งว่าหยิบภาพตามาวางตรงนี้ค่ะ น้องไหมหยิบมา น้องไหมวางฝั่งนี้จับคู่อ่าจับคู่ตามาไว้ตรงนี้ลูก เก่งค่ะต่อไปจมูกค่ะจมูกออกมาจมูกค่ะจมูกวางตรงนี้เลยค่ะ จับคู่ถูกต้องต่อไปปากค่ะปาก ปากมาวางตรงนี้จับคู่จับคู่ก่อนจับคู่จับคู่อ่าจับคู่ ปากใช่ไหมล่ะเอาปากเอาสวยงามมากเอาต่อไปใบหูค่ะใบหูมาชนกันเลยใบหู ใบหู อ่ะใบหูใช่ไหมคะอ่ะถูกต้องสุดท้ายมือภาพมือเหมือนกันจับคู่ให้ถูกต้องโอ้ อ่ะดูนะคะ
สวยงาม
อันนี้เขาเรียกอะไรลูกภาพอะไรคะ
ลูกตา
ตาไม่ใช่ลูกตาตา หูไว้ทำไม
มือฟัง
ฟังคุณครูนะตอนนี้นะฟังอ่ะครูจะให้เด็กๆวาดภาพอวัยวะต่างๆที่เราเรียนมาเมื่อกี้มีอะไรบ้างลูกมีอะไรดิดูคุณครูดิ
ตา
มีอะไรอีก
หู
อ่ะมี มีอะไรอีกเมื่อกี้ตา
มีตา
ลูกอ่าลูกตาน้องเลือกได้เลยว่าน้องจะวาดอะไรและบอกคุณครูด้วยนะว่าหนูวาดภาพอะไร อวัยวะส่วนไหน
ตา
โตๆสวยๆเรามีตาไว้ดู
ไม่
เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งโอ้ยรูจมูกคะ เฮ้ย รูจมูกคุณครูเลยอะเหมือนคนน้ำแข็งเลยอะน้องหมายว่าอะไรเนี่ยว่าอะไรลูก จมูกอ่ะต่อไปว่าอะไรอีกนอกจากจมูกแล้วมีอะไรอีกคะ
ว่าปาก
เอาไว้ปากเอาว่าเรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง
ไม่ปาก
คุณปากค่ะปากอ่าพูดชัดๆปากนะคะ
ไม่ปาก
ปากอ๋อปาก
ในตากับปาก
ปากสีอะไรมันถึงจะสวยล่ะลูก
สีดำ
สีดำหมอ
ปาก
ตาเข้าไปหาตาใช่ไหมลูกภาพที่เหมือนกัน
ไม่
ค่ะได้ไหมคะอ่ะเริ่มทำค่ะค่ะเริ่มทำลูกเอาโยงเส้นเลยลูกโยงเลยค่ะ
ตา
เอามาโยงเลยลูก โอเคเก่งมากลูก
แหละ
อ้าวน้องไหม ไหนดูซิครูดูซิ
ไม่ด้านกับปาก
ตา เดินตาเอาเก่งค่ะปากถูกต้อง
แม่
จมูกถูกต้องค่ะอันน้ำแข็งอะลูก เอ๊ะของน้ำแข็งผิดอะมันคนละภาพเลยตาต้องไปหาตาตรงนี้ของน้ำแข็งนี้เลยยงไหมลูกตาไปหาภาพตา หน้า ปากก็ไปหาปากอ่ะจมูกก็ต้องหาจมูกค่ะเขาเรียกว่าภาพที่เหมือนกัน ของบ้านที่คุณให้ทำกิจกรรมกิจกรรมศึกษาเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆนะคะปรากฏว่าน้องไหมเนี่ยก็จะมีพัฒนาการที่เก่งค่ะนะคะอย่างเช่นว่าโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันได้นะคะก็จะมีปากโยงได้ถูกต้องมีจมูกมีตาน้องไหมนี่จะจากดูจากเส้นเนี่ยเป็นเด็กที่มีความมั่นใจนะคะมั่นใจมากในการลงมือทำค่ะ
ค่ะ
น้องเก่งนะคะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ทำไมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณแม่ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะไปค่ะไปค่ะ